ไปต่อกันที่ชมรมบิ๊กไบค์ค่ะ ได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ จัดแถลงข่าวโครงการโคราชไบค์วีค 2023 ปี 6 กำหนดจัดงานในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นี้ค่ะ ที่ตลาดเมแฟร์ซิตี้ลิงก์ชมรมบิ๊กไบค์ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จัดแถลงข่าวโคราชไบค์วีค 2023 ปีที่ 6 โดยนายบพิตร ฤกษ์สำราญประธานจัดกิจกรรมโคราชไบค์วีคนะคะ พร้อมด้วยนายวุฒิศักดิ์ภาวสิน รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายชนกรปัญจะ รองประธานจัดกิจกรรมโคราชไบค์วีค ตัวแทนจากโรงพยาบาลต่างๆ และก็สมาชิกโคราชไบค์วีคจำนวนมากที่ร่วมแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และครั้งนี้ถือว่าเป็นปีที่ 6 แล้วนะคะ เพื่อเป็นการชักชวนผู้ที่นิยมการขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือบิ๊กไบค์มาร่วมทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคม เพื่อรณรงค์การขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกต้องปลอดภัย และหวังกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัด พร้อมทั้งมอบเงินให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมด 3 โรงพยาบาล ได้แก่โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา โรงพยาบาลคง และโรงพยาบาลขามสแกแสง โดยจะมีการจัดคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังนะคะ ทั้งแบงค์ปริตินักร้องนำจากวง Clash นะคะ วงแอลกอฮอล์ และก็วงระเงียว มาร่วมสร้างความสุขให้กับผู้ร่วมงาน โดยงานนะคะจัดขึ้นวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นี้ค่ะ ที่ตลาดเมแฟร์ซิตี้ลิงก์นะคะ ซึ่งผู้จะเข้าร่วมงานเนี่ยก็จะได้อุดหนุนซื้อเสื้อโคราชไบค์วีค 2023 ในราคาตัวละ 400 บาท รายได้ทั้งหมดนะคะจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลทั้ง 3 แห่งในจังหวัดนครราชสีมา จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อบริการให้กับประชาชนต่อไปค่ะ